สิ่งหนึ่งที่เพื่อนครูออนไลน์มักจะกลัวกันเวลาที่ต้องโชว์หน้าผ่านคลิป ก็คือการที่เหนียงเนี่ยมันชัดเหลือเกิน สาเหตุที่เหนียงมันชัด เพราะว่ากล้องจากเว็บแคมของเราเนี่ยมันถ่ายมุมเสยครับ มีตัวช่วยง่ายมากเลยในการที่จะทำให้เปลี่ยนจากมุมเสยเป็นมุมกด นี่เลยครับ ผมมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับ นี่ หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวดูว่ามันทำงานยังไงกันนะครับ อุปกรณ์ตัวที่ว่าเนี่ยครับมันเป็น stand สำหรับโน้ตบุ๊กครับ อาจารย์ก็แค่กางมันออกนะฮะ แล้วก็เซตมันแบบนี้ เซตมันแบบนี้ แล้วก็กางมันออกแบบนี้ แล้วเอาไปหนุนไว้ใต้โน้ตบุ๊กของอาจารย์ มันก็จะทำให้โน้ตบุ๊กของอาจารย์เนี่ยมันลอยสูงขึ้น และแน่นอนเว็บแคมของอาจารย์มันก็จะสูงขึ้นด้วย แล้วลักษณะของมุมมันก็จะไม่ใช่มุมเสยละ แต่จะกลายเป็นมุมกด เดี๋ยวผมจะเอาลอง stand นะฮะ ลองหนุนเจ้าโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยเพื่อจะยกเว็บแคมมันสูงขึ้น แล้วดูซิว่ามันจะเปลี่ยนแปลงจากการที่เห็นเหนียงของผมชัดเจนขนาดนี้ไปได้แค่ไหน ลองดู ตอนนี้ผมหนุนมันขึ้นมาแล้วครับ จะเห็นว่าช่วงนี้เห็นชัดเจนเลยว่าไม่มีเหนียงนะครับ แล้วก็เห็นจอลายชัดเจนนะครับ เหนียงของอาจารย์หายไปแล้ว ด้วยเครื่องมือง่ายๆแบบนี้มันจะทำให้อาจารย์ดูดีขึ้นในบัดดลเลยนะครับ อาจารย์อาจจะสงสัยนะว่าแล้วหาซื้อได้ที่ไหน นี่เลยเดี๋ยวผมชี้ช่องให้ นี่เลยครับอาจารย์หาซื้อง่ายมาก อาจารย์เข้าไปในแพลตฟอร์มที่เขาขายของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee หรือเจ้าไหนก็ตามที่อาจารย์ใช้อยู่นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Notebook Stand เข้าไป มันก็จะโชว์ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ มันอาจจะมีหน้าตาคล้ายๆกัน แล้วก็อาจารย์ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าอาจารย์จะใช้เกรดไหนที่เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นโลหะนะครับ ตอนที่ผมซื้อตอนนู้นตอนที่ปิดโควิดแล้วลอกแรกนั่นโอ้โห500กว่าบาท แต่ตอนนี้นี่เลยราคามันลงมาเยอะแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ก็ลองไปหาซื้อมา แล้วด้วยเครื่องมือที่ง่ายๆแค่นี้มันจะทำให้เหนียงของอาจารย์นั้นหายไปแบบนี้ครับ แล้วกลับมาพบกับ Tricks and Tips ง่ายๆสำหรับเพื่อนครูออนไลน์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านแฮปปี้กับการสอนออนไลน์ครับ สวัสดีครับ